จังหวัดชัยนาทเป็นจังหวัดขนาดเล็กในภาคกลางของประเทศไทย มีประวัติศาสตร์ยาวนาน และมีความโดดเด่นในด้านเกษตรกรรม และเป็นที่ตั้งของโครงการชลประทานที่สำคัญ ให้ข้อมูลเกี่ยวกับจังหวัดชัยนาทกันเลยดีกว่าค่ะ ข้อมูลทั่วไป ที่ตั้ง ภาคกลางตอนบนของประเทศไทย คำขวัญประจำจังหวัด หลวงปู่สุขลือชา เขื่อนเจ้าพระยาลือชื่อ นกน้ำเพลิดเพล้ว ข้าวขาวมีคุณภาพ ความสำคัญทางภูมิศาสตร์ ตั้งอยู่ในพื้นที่ราบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา ทำให้มีความอุดมสมบูรณ์สูง เหมาะแก่การเพาะปลูก จุดเด่นที่สำคัญ หนึ่ง เขื่อนเจ้าพระยา เป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญที่สุดของจังหวัด และเป็นเขื่อนทดน้ำขนาดใหญ่แห่งแรกของประเทศไทย สร้างเสร็จในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย มีบทบาทสำคัญในการผันน้ำเพื่อการชลประทานและการเกษตรในพื้นที่ภาคกลาง สอง วัดปากคลองมะขามเฒ่า เป็นที่ประดิษฐานร่างที่ไม่เน่าเปื่อยของหลวงปู่สุเกสโร พระเกจิอาจารย์ชื่อดังสมัยรัชกาลที่ห้า สาม สวนนกชัยนาท เป็นสวนนกขนาดใหญ่ที่สุดในเอเชีย และมีกรงนกขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศ มีนกหลากหลายสายพันธุ์อาศัยอยู่ สี่ แหล่งผลิตข้าวคุณภาพ ชัยนาทมีชื่อเสียงเป็นแหล่งผลิตข้าวที่มีคุณภาพ โดยเฉพาะข้าวชัยนาทหนึ่ง ประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม แหล่งโบราณคดี เป็นที่ตั้งของเมืองโบราณ แพรกศรีราชา ซึ่งเป็นชุมชนสำคัญมาตั้งแต่สมัยทวารวดีและลพบุรี วัดธรรมามูลวรวิหาร เป็นวัดเก่าแก่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา เป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อธรรมจักร พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองที่งดงาม ชัยนาทเป็นจังหวัดที่เงียบสงบ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการหลบหนีความวุ่นวาย และสัมผัสกับวิถีชีวิตแบบไทยในชนบท รวมถึงเยี่ยมชมแหล่งประวัติศาสตร์และธรรมชาติค่ะ